อาการผักใบเหลืองเป็นยังไง มีสาเหตุมาจากอะไร เดี๋ยววันนี้พาไปดูค่ะ
พามาดูในลักษณะที่หนึ่งที่แอมเจอนะคะเพื่อนๆนั่นก็คืออาการแพ้สารบำรุงใบไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหรือว่าอะไรต่างๆที่เราฉีดพ่นลงไปนะคะเนี่ยใบก็จะมีลักษณะใบด่างๆแบบนี้นะคะ โดยรวมๆเนี่ยถ้าดูเผินๆมันก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจถ้าเป็นมือใหม่นะคะจะไม่แน่ใจว่าจะเป็นอาการแพ้สารบำรุงใบหรือว่าหรือว่าขาดปุ๋ยกันแน่นะคะแต่อันนี้แอมก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่ามันเกิดจากการแพ้สารบำรุงใบนั่นเองนะคะลักษณะโดยทั่วไปเขาก็จะเป็นเกือบทุกใบทุกต้นเลยนะคะก็คือจะเป็นในในทุกๆก้านใบจะเป็นหมดเลยนะคะซึ่งมันจะต่างกันกับอาการที่ปุ๋ยอ่อนหรือว่าขาดปุ๋ยอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะต่างกันอยู่นะคะสาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราผสมอัตราส่วนที่มันเข้มข้นเกินไปหรือว่าบางทีน้องเขาก็จะอาจจะแพ้สารตัวใดตัวหนึ่งในในตัวที่เราฉีดพ่นลงไปนะคะเพราะว่าผักสลัดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะบอบบางนะคะอันนี้เพราะว่าน้องเขาก็ต้นเล็กด้วยแหละนะคะพอโดนตัวที่แรงๆหน่อยก็จะมีจะฟ้องอาการให้เราเห็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคะหลังจากฉีดไปสักสิบ สิบนาที สิบห้านาทีอะไรอย่างนี้ก็จะเริ่มมีอาการให้เราเห็นแล้วนะถ้าเราก็ต้องสังเกตด้วยนะคะเนี่ยเป็นใบเนี่ยหนอนก็มีนะคะเพื่อนๆเนี่ยช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะหนอนค่อนข้างที่จะชุมก็จะต้องเพิ่มวิธีการป้องกันอีกระดับหนึ่งด้วยนะคะในส่วนของหนอนนะคะอ่านั่นก็คือลักษณะอาการของน้องผักที่แพ้สารบำรุงต่างๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูลักษณะใบเหลืองอีกแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือเกิดจากการขาดปุ๋ยขาดธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยอ่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านโน้นนะคะ
อ่ะ พามาดูในโรงเรือนอีกทางด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ผักเป็นกรีนโอ๊กสายพันธุ์ใหม่ที่เคยลงไปก่อนหน้านี้นะคะ อ่า ตอนนี้อายุได้ สามสิบสอง สามสิบสาม วันนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเก็บเลยนะ แต่ต้นก็ถามว่ายืดไหมก็เริ่มยืดแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าฝนตกไม่มี ไม่ค่อยมีแสงแดดเลยช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูลักษณะผักที่ขาดปุ๋ยใบจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของผักที่อ่อนปุ๋ยนั่นเองนะคะเนี่ย ที่อ่อนปุ๋ยก็เพราะว่าฝนน้ำฝนลงนะคะ สองกล่องนี้ เพราะว่ามันเลยชายคาออกไปนิดนึงนะคะ น้ำฝนลง ปรากฏว่าน้ำฝนลงแล้วทีนี้มันก็เลยทำให้ใบเหลืองแบบนี้ แต่ในลักษณะที่ปุ๋ยมันอ่อนนะคะ แรกๆอาการก็จะเป็นใบใบล่างๆ จะเป็นเฉพาะใบล่างนะคะ ตอนแรกอาการเริ่มต้นจะเป็นเฉพาะใบล่างแล้ว ถ้าเรายังไม่เติมปุ๋ย เขาก็จะค่อยๆเหลืองลามไปใบอื่นๆจนถึงยอดนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นผักกาดหอมนะคะ ก็เริ่มเหลืองหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้วิธีการเติมปุ๋ยเอานะคะ ก็กะประมาณเอานะคะ เติมทีละ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซีนะคะ สำหรับวิธีการที่เอ็มใช้ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าสำหรับตัวเองตั้งแต่ปลูกผักมานะ อันนี้ปีกว่าๆแล้วแหละนะคะ ไม่เคยใช้เครื่องวัดเลยนะคะ ใช้ไม่เคยใช้เลยนะคะ ก็จะใช้วิธีการแบบนี้ที่เอามาบอกเพื่อนๆแชร์ต่อก็เป็นประสบการณ์ที่ตัวเองใช้ในส่วนที่ตัวเองใช้ได้ผลแค่นั้นเองนะคะ ไม่ก็อาจจะผิดหรือถูก มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ได้ผลหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีกฎตายตัวในการปลูกผักนะคะเพื่อนๆ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าใครที่ปลูกผักที่ไม่ได้มีเครื่องวัดลองสังเกตดูคร่าวๆเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ